ฮอดแล้วครับพี่น้อง สนามรถแข่งครับคุณลูกพี่ผมมากินข้าวคนไทยต่อยกินขนมปังแล้วโอ้ มาคาลิฟ โอ้ กัดบักพริกกลับพี่น้อง บ่าวอีสานทอดสมมาพูดนะ ทอดสมกับบักพริกดิบโอ้อย่างนี้ อันนี้ปิ้งหมู พี่แทบสมปลาพี่น้องกัดบักพริกดิบกับพร้อมก็อยู่บ่กระเทียมมานำ อืม ฮอดสนามรถแข่งแล้ว อ๋อตาอิม คนกินพริกพร้อมพี่น้อง <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย ตาโลเส คาลิบคาลิบ
מה זה?
โอ้ตาอิม
מוש שחור?
โอ้ <laughs> ว่าเนี่ย
מה זה?
คนไทยไปแล้วเหลือแต่คนยิวลุยพี่น้อง เช็ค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 
חזיר? לא, לא שחור.
โลละวันละวัน ละวันละวัน
למה אין משהו לסבול?
มาคาลิบ เย็ดมาไตบาร์บีคิว
ลูกพี่มักสมปลาดิ
เย็นเย็น กินสมปลา
แซ่บ
ข้าวเหนียวสมปลาพี่น้องแซ่บหลาย คน อืมไปอิ่ม เย็น ส่วนปั่นครับพี่น้องปั่นเขากันฟัง
น้ำห้อง
ครับไปพุ่นครับฮอดแล้วสนามรถแข่งครับพี่น้องนะครับ เพิ่นยังให้ได้เปิดครับพี่น้องมาก่อนเวลานะครับ กำลังจะเปิดนะครับ ก็จะมาขับรถก่อนครับพี่น้องขับรถแล้วก็จะไป ยิงปืน ยิงปืนแล้วก็จะไปนี่ครับ โอ้พากันเบิ่งอย่างเนาะครับเนี่ยยิงปืนแล้วก็จะไป กินบาร์บีคิวต่อครับ
นกแก้วเห็นบ่
หังนกหยัง บ่เลย หังนกแก้ว โอ้มันเห็นหังอยู่นำกันเบิดเลยวะ
เห็นเจ้าเจ้าเลยกองข่อยอ่ะ
ว่าโอ
กองข่อยเจ้าวะ
้
กองข่อยซัดเลยวะ
ว่า ซุ่มมึงอยู่ ที่ใส่ละหังมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนกแก้วเห็นหัวนกแก้วก็กองข่อยเลยซัดเจ้าเลยกอง้
โอ มันเฮ็ดหังบักใหญ่เลยพี่น้องอยู่นำกันเบิดเลย ครับ ครับ คือต้นยูคาพี่น้องมาเฮ็ดหังอยู่นำกันแบบเป็นครอบครัวเป็นหมู่บ้านเลยครับ โอ้อยู่เป็นหมู่บ้านเลย
นกเกี่ยว
หังนกแก้วไหมยุ่มกันเป็นหมู่บ้านเลยแม่งเนี่ย หมู่บ้านตัวพุ่นน่ะเป็นสิบหังเสาหังแม่มันอยู่ สั้นไผสั้นมันเลยแม่นมาเฮ็ดรวมกันไหมรวมกัน
นี่คือยังไงบ้านอาหรับ
เออ หังนกแก้วเฮ็ดรวมกันครับพี่น้องนี่ครับรถ รถโคคัส นี่ครับรอก่อนครับพี่น้องเพิ่นยังทันได้เปิด นะครับ เพิ่นให้ไปพุ่นก่อนเพิ่นว่า น่าจะไปจับบัตรคิวไปอันนี้แล้วครับพี่น้อง แล้วก็จะมีน่าจะมีการอบรมก่อนขับนะครับวิธีการขับวิธีอย่างนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ บ่เคยขับรถนะครับบางคนก็เคยขับนะครับ มันก็บ่คือรถใหญ่เฮาเนาะครับนี่ ไปอบรมก่อนขับนะครับก่อนจะออกแข่ง ลงสนามนะครับต้องมีการอบรมก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับพี่น้องโต๊ะโอ้เพิ่นบอกว่านี่มันเป็นโต๊ะอยู่นี่เป็นห้องอบรมครับ ห้องอบรมนะครับนะครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง
พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง
เออ คนบ่าวดง
เปิดเปิดบอกก็ได้ครับเปิดบอกก็ได้
เปิดหมวกว่าได้มันสิย้อนแสงบ่าวดงว่า เพิ่นน่าจะอบรมก่อนนะก่อนขับ คือกันล่ะเคยไปขับอยู่เที่ยวนึง เพิ่นจะอบรมวิธีการขับวิธีการนี้ก่อน ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วจุดจุดแรกครับพี่น้องขับรถก่อนนะครับ
ใช่เลยแล้ว
นี่ครับก็มานั่งอบรมก่อน รออบรมรอเพิ่นเปิดนะครับ การอบรมก่อนก็จะได้ขับ เสื้อกันกระสุนก็มีบ่ เอา เอามาเกี่ยวอย่างกับเสื้อกันกระสุนบ่เนี่ย <laughs> ขับรถแข่งนี่นะ
อยู่นี่ดิ
ฮะโอ้แสดงว่ายิงปืนอยู่นี่พร้อมตัวเนี่ย โอ้ต่อกันเลยครับพี่น้องนี่ บ่ฮู้ว่าจะได้ขับรถก่อนหรือว่ายิงปืนก่อน มันอยู่หม่องเดียวกันเลยครับสนามรถแข่งกับหม่องยิงปืน ถึงว่าเพิ่นว่ามีเสื้อกันกระสุนพร้อมหั่น โอ้โต มาไตฟินิชโคคัต เอ๊ะ โอ้บุมบุมมีสนิม โอ้มีสองหม่องกำโคคัต โอ้ กำมอโต โอ้สองหม่องพี่น้องติดกันครับนี่ หม่องโคคัตอยู่ทางนี้นะครับกันกระสุนอยู่นี่เป็นสนามครับ สนามยิงปืนนี่นี่มันจะอบรมก่อนนะครับพี่น้องเป็นเพนบอลนะครับเป็นว่า เดี๋ยวรอชมกันแต่บ่บ่น่าจะเข้าไปถ่ายได้ครับพี่น้องข้างใน ก็บ่ฮู้คือกันครับว่าเพิ่นจะให้ถ่ายบ่ให้ถ่ายนะครับ นะครับ เพราะว่าอยู่ติดกันนี่นะครับเป็นสนามจำลองครับพี่น้อง เป็นหญ้าเทียมครับพี่น้อง หญ้าเทียมนะครับ ข้างในเข้าไป เพิ่นเฮ็ดจะมี จุดจุดจุดเดี๋ยวเบาหน่อยลองเข้าไปเสิร์ฟๆจักหน่อยพี่น้อง แต่บ่เข้าไปในดอกเพิ่นจะว่าให้เพิ่นยังได้เปิดกับแนวทางเขา โอ้จะมีถังมีหยังให้ ข้างในครับเป็นสนาม ครับ ว่าบ่เข้าในเข้าในอันนี้เป็นลูกปืนเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ ไปเก็บลูกปืนเต็มครับพี่น้อง ลูกเพนบอลนะครับเป็นลูกสีครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นลูกสีครับพี่น้องยิงแล้วมันก็จะแตกนะครับ นี่ครับ มีหลายสีพี่น้อง มีถัง จะตั้งเป็นด้านนะครับพี่น้องเป็นในฐานไทยฐานมันนะครับแข่งกันนี่ ครับตรงไหน ครับ มูว่าจะไทยให้ไปชมบรรยากาศแล้วครับไหนพวกอาจจะไปไทยของว่างไหนนะครับเดี๋ยวเบิ่งเจ้าสนามเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ครับ อยู่รอบๆกับสนาม เป็นสถานที่โอ้แตกปุ๊อย่าลูกปืนพี่น้องแตกปุ๊พุ่น <laughs> ทุ่มลูกใหญ่บ่แตกเต็มอยู่ ครับ ใน แต่ว่าสนามรถแข่งนี่น่าจะถ่ายได้อยู่พี่น้องถ่ายข้างนอกครับไอ้ยิงปืนก็จะถ่ายข้างนอกแต่ว่ามันจะบ่เห็นครับพี่น้อง เดี๋ยว มันจะเห็นพอลางๆเพิ่นมีผ้ากันไว้นะครับ ผ้าแสลมกันไว้กับสนามรถแข่งข้างนอกครับพี่น้อง ตรงนั้นน่าจะถ่ายได้อยู่ ครับ มื้อนี้ก็พามาเที่ยวพี่น้องเสร็จ สิ้นการยิงปืนกับขับรถสวัสดีครับ โอเคโต๊บ <laughs> คนดูแลครับพี่น้อง รออบรมรอนี่ก่อนรอเพิ่นเปิดก่อนนะครับ ครับสนามรถแข่งข้างใน เดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันมื้อนี้คือหม่องพักรอครับพี่น้อง พักรอนะครับครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องครับนะครับจะติดประมาณนี้นะครับ โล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 ออนแมทออนแมท ออน ออนแมทออนแมท เดี๋ยวพี่น้องแต่งตัวใส่สุดครับพี่น้อง กำลังใส่สุดใส่ทีมเตรียมทีม ข้างในก็จะถ่ายพอได้นะครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศเพิ่นให้เตรียมตัวแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้ถือยิงอะ ไล่ใส่ไล่ขวายิงขวาพร้อมถือขวาพร้อม <laughs> เลี้ยนใหญ่ถือยิงเต็มตัวพี่น้อง เออย้ายก็โดนนี่ก่อนไอ้ยังนี่ ถือใส่ดิ ป้าดดอกนี่คือเก็บแต่ว่า เดี๋ยวพี่น้องเลือดออกเลยดอกนี่เก็บอยู่เลยมาบ่เก็บ ซ้ำเลยพี่น้องเก็บเติบ เยอะกำมามีเม็ด ถือหลายคนอยู่พี่น้อง ฮะ พุ่น พี่ผมมุนุยปุ้ย ยิงกัน <laughs> โอ้ยเกลียกันแต่ดอกสุดท้ายเลย เดี๋ยวบรรยากาศยิงปืนครับพี่น้องครับ มานี่ก็จะไปขับรถต่อถึงไทยเนี้ยถึงไทยเนี้ย ว้าเรียบร้อยพี่น้องเก็บถือขวาอีกว้าว ว้าว เออไปล้างน้ำไปล้างน้ำบอก ไปล้างน้ำบอก ถือหลายคนอยู่พี่น้องถือหลายคนอยู่ อันนั้นมุนบัดพี่น้องกัน เอฟ เอฟ มิชูโลบูมาตา โอ้ ยิงขาถึงขาครับพี่น้อง คุณครับบัตรนี้ก็จบแล้วครับทีมนี้ทีมใหม่มาครับบัตรนี้ นี่ครับ ทีมใหม่มา แต่ว่าลูกพี่ผมมันบาดเจ็บหลายครับพี่น้องมุนนุยปุ้ย แนวหนาครับพี่น้องแนวหนา นี่ครับเดี๋ยวรอชมบรรยากาศขับรถน้ำกันต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วแล้วนะครับยิงปืนบัดนี้จะจะจะมาสนามรถแข่งครับบัดนี้นี่ครับ สนามรถแข่ง มาตรวจสอบว่ามีผู้ใดบาดเจ็บเนี่ย โอ้ถือแขนพร้อม นี่ครับหลายคน อ่าอันนี้ปลอดภัยดีโอ้อันนี้คาถาดีพี่น้องคาถาดี ทหารเก่า อันนี้ก็ปลดปลดประจำการมาแล้วยี่สิบปีแต่ว่าก็ถึงร้อยหลังพี่น้อง เออถึงร้อยหลังดอกนึง <laughs> แต่ว่าอันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเต็มมุนอุ้ยปุ้ย เออ คนผู้หนึ่งอะ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศก็ติดประมาณนี้ครับพี่น้องมวนอยู่ครับเดี๋ยวรอชมตอน เออครับรถโคคัดตัว เออบุกบ่โอ้วันถึงยิง